ของที่บีจะไปซื้อวันนี้นะคะ ก็คือเป็นผลไม้นะคะทุกคน
ร้านที่บีจะมาซื้อผลไม้ที่นี่นะคะทุกคน เราก็จะเขียนที่อยู่เพื่อนๆนะคะ ทุกคนคือเยอะมากนี่เต็มกระดาษ เอ สี่ เลยค่ะ พอเข้ามาในร้านนะคะ ทุกคนผลไม้ก็มีเยอะมาก เราเตรียมเงินมา แบบถือว่าหนักมากเลยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ ก็มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ทุกคนเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ ทุกคนมาบ่อยมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนบีก็จะพาทุกคนนะคะ ไปซื้อของนะคะ ทุกคนของที่บีจะไปซื้อวันนี้นะคะ ก็คือเป็นผลไม้นะคะ ทุกคนเอ่อบีจะบอกก่อนนะคะ ขอเกริ่นก่อนแล้วกันเนาะว่าก่อนแบบระยะเวลาที่บีมาอยู่ญี่ปุ่น หรือว่าก่อนที่บีจะมาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนคือที่บ้านนะคะ หรือว่าป๊าป๊านะคะ ก็จะมีเพื่อนๆมีเพื่อนร่วมงานบ้างมีมีเพื่อนแบบสมัยเรียนบ้างนะคะ ทุกคนส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าต่างบริษัทนะคะ ทุกคนก็จะส่งของดีในจังหวัดนั้นๆ มาให้เกือบทุกเดือนแบบเออเดือนนั้นแบบสมมุติว่าเออจังหวัดเออโอกินาวาอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนก็จะมีของแบบมีมะม่วงอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะส่งมาให้ป๊าป๊านะคะ ทุกคนเป็นแบบของขวัญหรือว่าเป็นแบบการยินดีไม่ว่าจะเป็นเออวันปีใหม่วันคริสต์มาสนะคะ ทุกคนก็จะมีเพื่อนๆที่ส่งของมาให้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะ มีอีกนะคะนี่ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคนก็ตามภาพที่บีขึ้นให้ดูนะคะ แล้วก็ภาพที่บีขึ้นให้ดูนะ เป็นส่วนน้อยเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าบีก็ไม่ได้ถ่ายทุกภาพเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบผลไม้บ้าง มีแบบหลายอย่างแบบรวมกันรวมกันเลยนะคะ ในญี่ปุ่นของดีในญี่ปุ่น ซึ่งแต่ละอันก็ราคานี่ก็แบบหลายพันบาทเลยนะคะ ทุกคนหลายหมื่นเยนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะตอบแทนหรือว่าให้กลับไปนะคะ ทุกคนนั่นก็คือในจังหวัดยามานาชินะคะ ทุกคนบีอยู่ในบีอยู่จังหวัดยามานาชินะคะ อยู่ฟูจิซังนะคะ ทุกคนเราก็จะมีของดีของจังหวัดนะคะ นั่นก็คือโมโม่นะคะ หรือว่าลูกพีชนะคะ ทุกคนแล้วก็มีอ่าองุ่นนะคะ เป็นองุ่นเป็นแบบองุ่นนะคะ ของจังหวัดยามานาชินะคะ ทุกคนก็จะขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะสองอย่างนี้เราก็เลยจะไปซื้อของตอบแทนเขานะคะ โดยการส่งไปรษณีย์นะคะ ไปให้เขานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูนะว่าบรรยากาศไปซื้อของจะไปซื้อยังไงมีอะไรบ้างแล้วก็ร้านค้าในญี่ปุ่นในร้านที่บีจะไปซื้อนะคะ ราคาจะเป็นยังไงนะคะ บอกเลยนะว่าราคาแบบอืมมากๆเลยนะคะทุกคนก็แบบราคาจะสูงกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีบริการแบบหลายอย่างส่งของโน่นนี่นั่นอีกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้บีก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะก็คือร้านอยู่ในอำเภอของที่บีอยู่เองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้ามาในร้านนะคะ ทุกคนตอนนี้บีก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ทุกคนร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้ทุกอย่างแล้วก็มีผลไม้ที่แบบ เอ่อขึ้นชื่อของจังหวัดยามานาชินะคะ หรือว่าเป็นผลไม้ตามฤดูนะคะ ทุกคนคือซึ่งตอนนี้ก็ฤดูร้อนนะคะ ทุกคนก็ผลไม้ก็จะแตกต่างแล้วก็ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีผลไม้แบบหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็ถือว่าแบบ หลายพันเยนเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวบีก็จะพาทุกคนแบบ survey นิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจะ พาดูอีกรายละเอียดอีกทีนะคะ ว่าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ส้มนะคะ ทุกคนส้มเขียวหวานเนาะราคาสามร้อยห้าสิบเยนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกสาลี่นะคะ ตรงนี้ก็จะขายยกลังนะคะ สมมุติว่ามีคนมาซื้อนะคะ เขาก็จะขายยกลังแล้วก็แพ็คเป็นกล่องแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ
เราเตรียมเงินมา แบบถือว่าหนักมากเลยนะคะทุกคนรอบนี้นะคะ ในทุกทุกปีนะคะ เราก็จะ สั่งมาประมาณนี้เลยประมาณ สิบห้ากล่องนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเลือกว่าเราจะกินอะไรดีนะ
なんかね、別に今日働い、働いてるおばちゃんに買ってくか。
บีเลือกอันนี้ไปนะคะทุกคน อันนี้คือสาลีนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ไป
このにせんごひゃくえんのってに箱できます？で、これをふたつ、えっと、これ今持って帰ります。
ตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังเลือกนะคะ แล้วก็กำลังเขียนที่อยู่เนาะ ส่วนตัวนี้คือน่ากินมาก ยืดจังกโม น่ากินมากนะทุกคน แบบดำแล้วก็สดมาก เพิ่งออกจากตู้เย็นเพราะว่าตอนบีมาตอนช่วงเวลาเช้านะคะ ตอนสิบโมงเช้า แตงโมใหญ่มาก ในจังหวัดบีนะคะ ก็ที่จะเด่นเด่นสุดนะคะ ยามานาชิก็จะเป็นโมโม่นะคะ หรือว่าลูกพีชนั่นเอง คืออร่อยมากเลยนะคะ บีชอบแบบแข็งเนาะ ทางนี้ก็จะมี ตัวนี้
ตอนนี้สามีบีนะคะ ทุกคนก็กำลังเขียนที่อยู่นะคะ ให้สำหรับเอ่อคนที่กำลังจะส่งไปให้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ทางร้านนะคะก็จะมีบริการให้เรานะคะ ก็คือมีกระดาษแล้วค่ะ มีปากกา มีโต๊ะเขียนหนังสือสองโต๊ะนะคะ ทุกคนให้สำหรับเราเขียนที่อยู่นะคะ ซึ่งป๊าป๊าก็เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะซื้อก็ประมาณ ยี่สิบ กล่องนะคะ ทุกคนรายชื่อก็คือเต็มกระดาษเลยนะคะ ทุกคนเวลาที่แบบบีก็คิดว่านะคะ ทุกคนเวลาใครให้อะไรเรามานะคะ ทุกคนเราก็ควรที่จะตอบแทนนะคะ อย่างน้อยเราไม่ตอบแทนอะไรได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ สามารถแบบเอ่ยคำขอบคุณได้นะคะ ทุกคนบีเชื่อว่านะคะทุกคนการที่เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เราก็จะได้สิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ ทุกคนซึ่งอุ่นใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นองุ่นนะคะ ซึ่งราคาก็ประมาณสี่ร้อย เอ่อ สี่พันห้าร้อย เยนนะคะ ทุกคนราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เป็นองุ่นหลายสายพันธุ์เลยนะคะ มีองุ่นพวงเล็กพวงใหญ่นะคะ สีเขียว สีดำนะคะ ทุกคน ส่วนฝั่งนั้นนะคะ ก็จะมีราคาแบบ เจ็ดพันแปดร้อย เยนนะคะ ทุกคน ซึ่งก็ประมาณแบบ สองพัน กว่าบาทเลยนะคะ บีอยากได้มากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าองุ่นจะบีจะ เอ่อ มันมีจำนวนน้อยนะคะ เพราะบีก็ส่งเยอะนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่ากล่องนะคะ บีก็เลยจะแบ่งให้แบบเขาไปเลยนะคะ บีก็ไม่กินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาซื้อใหม่นะคะ ส่วนสาลี่นะคะ บีก็ไปหนึ่งกล่อง แต่ว่าสาลี่ เอ่อ มันไม่ใช่ เอ่อ บีไม่แน่ใจว่าจะเป็นของขึ้นชื่อของยามานาชิหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเอาป๊าป๊าก็เลือกเป็นองุ่นนะคะ ทุกคน แล้วก็ เอ่อ เป็นลูกพีชนะคะ ใส่ในกล่องไปกล่องเดียวกันนะคะ แบบนอกจากที่แบบจะมีผลไม้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีผลไม้ดองด้วย เอ้ย เขาเรียกว่าผลไม้อัดนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ เรียกว่าผลไม้อัดนะคะ ทุกคนเป็นกล่องให้ด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งป๊าป๊าก็จะเลือกเป็นผลไม้สดมากกว่านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ทุกคนลูกหนึ่งนะคะ ทุกคน หกพันแปดร้อย เยนนะคะ ราคาตัวเมื่อกี้คือขนาดแบบไม่ใหญ่นะ ทุกคนครึ่งกระเป๋าแบบกระเป๋าบีเองอะ ราคาก็แบบคือทุกคน <laughs> ราคาเท่าไหร่นะ หกพันแปดร้อย เยน เจ็ดร้อย เยนนะคะ ก็ประมาณเกือบ สองพัน บาทเลยนะคะ แต่ราคาถูกก็มีนะคะ ทุกคน ลูกละ ห้าร้อย หกร้อย บาทอะไรก็งี้ อย่างนี้ก็มีนะคะ แต่รสชาตินะคะ ทุกคนก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็สายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันนะคะ ทุกคน ทุกอย่างแบบทุกคนบิดตกใจอันนี้มาก คือมะม่วงนะคะ ทุกคน ราคา สี่พันห้าร้อย เยนนะคะ ทุกคนก็ประมาณสอง เอ้ย ประมาณพันหนึ่ง พันสองร้อย บาท พันสามร้อย บาทนะคะ ทุกคน คือลูกหนึ่ง พันสองร้อย พันสามร้อย คือมันก็ราคาคือสูงมากเลยนะคะ ถามว่ามีซื้อไหม มีก็ไม่ซื้อนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราก็กินมีผลไม้ไทยที่ลูกละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพงขนาดนั้นนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือองุ่นเอาออกจากตู้เย็นเลยนะคะ เดี๋ยวบีจะเอาขนาดนี้นะคะ หนึ่งกล่องมีสี่ลูกนะคะ ทุกคนเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ แต่ว่าลูกอาจจะเล็กลงนะคะ ทุกคน ในราคา สองพันห้าร้อย เยนนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวจะเอาไปฝากนะคะ ไปประมาณ เอาไปประมาณ ห้ากล่องนะคะ ทุกคน ให้สำหรับโอบาจังนะคะ หรือว่าคุณยายนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นเกรดที่พรีเมียมเหมือนกันนะคะ ทุกคน สองลูกนะคะ ทุกคน หนึ่งพัน เยนนะคะ นะคะ ก็ประมาณ สามร้อย บาทนะคะ ทุกคน คือก็จะมีแบบหลากหลายมากนะคะ ทุกคน แตงโมบีกินบ่อยมากเลยนะคะ ทุกคน บีก็เลยไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกล้วยของไต้หวันนะคะ ทุกคน ของประเทศไต้หวันนะคะ ก็จะส่งมาให้ทางญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคน ไม่มีกล้วยทางไทยนะคะ มีแต่ของไต้หวันนะคะ ส่วนมากผลไม้หรือว่า เอ่อ มะม่วงหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่โอกินาวานะคะ ทุกคนก็จะเป็นของไต้หวันนะคะ ที่ส่งมานะคะ ซึ่ง
เพื่อนบีนะคะ ทุกคนเพื่อนสนิทนะนางก็อยู่ไต้หวันแล้วก็สามีสามีนางก็ทำงานเกี่ยวกับผลไม้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อหยังเขาเอิ้นบักอื้อบ่บ่แม่นบักอื้อเขาเอิ้นหยังบักบักโตนนะคะ ทุกคนบีไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนว่าภาษากลางมันเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนตอนนี้บีก็เลือกผลไม้ของบีเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนที่จะกลับไปกินบ้านเนาะแล้วก็กำลังคิดตังค์นะคะ เดี๋ยวบีจะไปรอเปิดที่บ้านนะคะ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้บีก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ของที่บีซื้อมานะคะ นี่ก็จะมีอ่าโมโม่นะคะ หรือว่าลูกพีชคือลูกใหญ่มากนะคะ ทุกคนในกล้องอาจจะลูกเล็กเนาะนี่ เดี๋ยวบีจะแกะตรงโฟมให้ดู นี่ ตัวนี้คือเกรดพรีเมียมนะคะเก้าลูกจะราคา หนึ่งหมื่น เยน ก็ประมาณ เก้า ลูก สาม สามพัน บาทนะคะ ทุกคน นี่ คือน่ากินมากตอนนี้ก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะราคาราคานะคะประมาณเอ่อ สี่พันห้าร้อย เยนนะคะ ทุกคนก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สี่ลูกนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามพันห้าร้อย เยนนะคะ เป็นเหมือนอะไรนะ เหมือนส้มจีนบ้านเราอะทุกคน แต่เขาบอกว่าอันนี้คืออร่อยมาก แล้วก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ อันนี้ สามพันห้าร้อย เยน ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกคนตัวนี้
携帯持ってった？
แล้วก็ตัวนี้ สองพันห้าร้อย เยนนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นเชอร์รี่นะคะ เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ สาลี่ เออ สาลี่ที่เป็นแข็งๆนะคะ ทุกคนที่บีอยากกิน บีอยากกินตัวนี้นะคะ บีก็เลยเอามา เอ่อ ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย เยนนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้หกลูกนะคะ ทุกคน แล้วก็มีกล้วย อันนี้คือกล้วยไต้หวันนะคะ ทุกคน หวีหนึ่ง อันนี้ราคา ห้าร้อย เยนนะคะ ก็จะราคาถูกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ทุกคน ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งอันเนี้ย สอง สองร้อยแปดสิบ เยนนะคะ ก็ประมาณ เอ่อ แปดสิบบาท แปดสิบบาทได้นะคะ ทุกคน อันหนึ่ง แปดสิบบาทนะคะ ถามว่าอันใหญ่ไหม มันไม่ มันไม่ใหญ่เหมือนที่เมืองไทยเลยนะคะ ทุกคนตัวเนี้ย แต่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน ร้อยเยน <laughs> ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่พีชนะคะ ทุกคน มัน เอ่อ これ名前なんだっけ
わかんない。桃です。すもも。
อุเมะ
ライムか。
ไทโยไทโยอันนี้คือน้ำไม้เรียกว่าไทโยนะคะ ทุกคน มัน มันภาษาไทยรู้เรียกอะไรไม่รู้นะคะ บีไม่รู้จัก อันนี้ราคา หกร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้นะคะ ตัวนี้ราคาก็ถือว่าโอเค แต่ แต่ลูกนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ แอปเปิลนะคะ ห้าร้อย เยน ห้าร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ก็ประมาณ ร้อย ห้าสิบห้าร้อยหกสิบบาทนะคะ นี่บีก็ได้มาทั้งหมดนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวบีจะแกะไปให้แม่ย่าทานดีกว่า ค่ะทุกคนตอนนี้บีก็มาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วก็ถ่ายของให้ดูแล้วนะคะว่าวันนี้นะคะบีซื้ออะไรมาบ้างนะคะทุกคนความจริงแล้วบีอยากได้องุ่นมากๆเลยนะคะแต่ว่าองุ่นที่ บีไปส่งของนะคะทุกคนมันหมดนะคะเราก็เลยส่งให้เขาไปหมดแล้วนะคะก็บีสั่งไปประมาณยี่สิบกล่องเลยนะคะวันนี้นะคะก็หมดไปหลายหมื่นบาทนะคะแบบแสนเยนเลยนะคะก็ประมาณทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบกล่องเนาะก็ประมาณสั่งมากินด้วยนะคะทุกคนก็ประมาณยี่สิบใบเนาะประมาณ สองแสน เยนได้นะคะทุกคนก็ราคาก็ถือว่าสูงหน่อยแต่ว่าผลไม้ของเราก็อร่อยแล้วก็เป็นการตอบแทนนะคะที่ทุกคนส่งมาให้เรานะคะมีผลไม้มีแฮมมีอูด้งมีเส้นอะไรทุกอย่างเลยนะคะที่อร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะเราก็กินไปหมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะบีก็มาพาไปดูนะคะว่าเวลาใครแบบมีน้ำใจต่อเรานะคะทุกคนเราก็ควรที่จะมีน้ำใจให้เขานะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปบีนะคะแล้วก็ที่เมืองไทยนะคะแฟนคลับนะคะ เอฟ ซี ที่เมืองไทยนะก็ถ้าดูคลิปบีอยู่นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือแบบเมืองไทยก็ แย่กว่าญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะก็ให้ทุกคนแบบระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ใส่แมสทุกครั้งนะคะเวลาออกไปข้างนอกแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ทำงานก็สู้ๆนะคะทุกคนบีก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะอยู่นี่บีก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะคะทุกคนก็อยู่แต่บ้านนะคะเดี๋ยววันนี้บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายมาตาเน่